ห้าสิบบาทค่ะ
สั่งกลับบ้านนะครับ
อันนี้อันนี้ก็นี้กลับบ้านจะกินตำเลย
บ้านก็ได้นะไปถึงก็กินเลยนะ
แน่นอนเลย อันนี้แซลมอนค่ะ
แซลมอนนะครับ
พี่ปิงดูแกมาเอาไหม
นี่ตามอะไรครับ
กุ้งแคงยอ
กุ้งแคงยอนะ
ยี่สิบ
ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านเจ๊ต๊อกแต๊กตำแรดแซ่บนัวนะครับ ตลาดคลองลัดมะยมนะครับ ลูกค้าเต็มร้านเลยนะฮะ บรรยากาศนะครับ นี่ครับ สุดยอดนะฮะเกาเหลาปูม้านะครับกุ้งแซลมอน แคงยอสี่ร้อยเก้าสิบบาทนะครับ full option นะครับอันนี้ครับครกใหญ่มากนะครับ ตำปลาร้าห้าสิบบาทนะครับ เริ่มต้นที่ห้าสิบบาทนะครับที่ร้านนี้นะครับ ตำมันสองคนนะครับ วัตถุดิบนะครับ ข้าวโพดนะครับ ก็หมูยอ มะนาวนะครับ ก็
ใครนะคะ
ถั่วฝักยาวครับ
กูได้ออกช่องทางกันหน่อยอีกครั้งนึงรู้สึกตื่นเต้นนะเนี่ย
<laughs> สวัสดีด้วยนะครับ
ช่องดังค่ะ
<laughs>
ใช่ช่องดังค่ะช่องดังเลยนะ
อ่า สวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs>
อันไหนนะที่พาดังกะเพราใช่ไหม
กะเพราครับ
กะเพราถาดใช่ไหม
กะเพราครับ
กะเพราอะไรนะยี่สิบบาทหรืออะไรเนาะใช่ไหมเนาะ
ครับ ครับ
แตะร้านแป๊บเดียวแล้วก็แล้วก็ดีดเลยเห็นไหม
ครับ
คือมันจะต้องมีตัวหนึ่งที่มันดีดได้เร็วอ่ะ
ใช่ครับ
อันนี้จะเป็นกุ้งสด
ตามมันสองคนนะครับ เดี๋ยวแต่ก็ตามไม่ได้นู่นนะ
แม่ค้าสวยร้านเนี้ย
ดูบรรยากาศแล้วกันนะที่ร้านครับ
อะไรนะกระลอกข้างในเป็นไงบ้างวันนี้ คือคืนดี ไทยพาณิชย์เหรอ ไทยพาณิชย์หรือกระทรวงพาณิชย์
ทางด้านนู้นก็เป็นช่อง
ร้อยยี่สิบบาท
ตลอนถ่ายคลิปนะครับ ฝาก ฝากติดตามด้วยนะฮะ ช่องนู้นนะครับ ก็มาถ่ายได้โอกาสมาถ่ายเจ๊ต๊อกแต๊กนะครับ
อันนี้บิน ร้านของเลย หยุดค่ะ เราขายเสาร์อาทิตย์ กลับบ้านนอกค่ะ
ข้าวโพดใส่เป็นถุงเลยนะครับ
กินเหล้ากลางทุ่งนา ไปได้ไปได้เดี๋ยวเลี้ยงเหล้า ไปนะ อันนี้ผู้ช่วยมือตำไทย
อ๋อผู้ช่วยตำไทยนะครับนี่ครับ
ตำไทยใช่ไหมครับ
<laughs>
ตำไทยเดียวเลยนะ
ก็ตำทั้งสองแหละแต่ก็คือเลิกมัน
อืม
ไม่ก็คือตำด้วยกันแต่หลักๆก็จะตำไทย
ครับ
ติดที่เขาก็ตำไทยอร่อย
ครับ
เห็นไหมล่ะแป๊บแป๊บเดียวเนาะ เห็นไหมเชื่อหนูหรือยังบอกว่าแป๊บเดียวมันก็ดัง
ครับ อืมตำไทย
อันนี้หาคอนเทนต์ตัวเองเจอก็เลยดังเร็วเนาะ
ครับ
พยายามหาคอนเทนต์ของเราอ่ะคือคือบางคนอ่ะเนาะเนาะจะเหมือน
ครับ
คือทุกอย่างแต่ละคนเนี่ยจะไม่เหมือนกันแต่ว่าถ้าเราแบบหาคอนเทนต์ของเราไม่เจอเลย เหมือนหนูเนี่ยถือว่าขายมาหลายอย่าง ดังมา
อยู่ที่ส้มตำ
ทำอะไร
อยู่ที่ส้มตำนะ
ใช่หนูขายมาหลายอย่างแล้วค่ะ
อืมอันนี้ก็ตำ โอ้พริกเยอะมากเลยนะครับ
ไอตา จะเป็นลม
ปูปูปลาร้านะครับพวกนี้
เหนื่อย
ผมก็ตำตั้งแต่กี่โมง
ตามสิบโมง ก็ไปตลาด อ๋อที่นี่จะไม่ได้หยุด
ไม่อยู่นะตำ
ใช่ก็จะตำยาวเลยจนถึงห้าโมง
เป็นพริกแห้งนะครับที่ร้านนี้ สูตรพริกแห้งนะครับ
คุณฟ้าคุณฟ้าคะ ลูกชิ้นเราชุบแป้งหมดเลยอะค่ะ โอเคเอากลับไปแล้วโอเคโอเคค่ะ
สูตร
กำลังจะบอกว่าอาจจะไปเอาแต่รอก่อน
เออนี่ใส่จัดเต็มเลยนะครับ
โอเค อ่าเป็นไทยหมดเลยเนาะ แต่หนูชอบกินนึ่ง แต่เวลาขายมันนึ่งไม่ได้
เยอะมากเลยนะครับ
พอนึ่งแล้วมันเหี่ยวเพราะว่ากว่าลูกค้าจะกินอ่ะมันเหี่ยว
จานนี้เท่าไหร่ ห้าสิบบาทนะ
อร่อย
ครับอร่อยมากนะครับร้านนี้นะครับ
กินประจำ ไม่จกตาเนาะ
ไม่จบตานะฮะ
เอาจริงๆไม่จกตานะร้านเนี้ยไม่จกตา
แซ่บอีหลี
ถามถามพี่แกดูไม่จกตา แต่จะมีบ้างที่ลูกค้าบอกว่าอะไรนะ ตำมะนาวเนาะเพราะว่าใส่มะนาวเยอะมากร้าน
ครับ
ไก่หมดแล้วนะคะไก่ย่างเขาสวนกวางหมดแล้ว
ตามไปไม่กุ้งเนี่ยกุ้งจะเข้าหมด
น่าจะอร่อย
แต่ไม่ได้มีทุกทุกนะ ที่ไม่มี
นี่ก็เป็นตำไทยนะ
อร่อยสุดคือหมูยอ
หมูยออุบลเลยนะ คือส่งตรงมาจากอุบล
ตำไทย
คุณอ๋องค่ะ คุณอ๋องรับส้มตำค่ะคุณอ๋อง
เลิศ อร่อยมาก อร่อยมาก หายใจไม่ออก อร่อยจริงนะ
เครื่องเยอะๆมากนะครับใครชอบมะเขือเทศนะ
แปดสิบบาท อันนี้จะขายดีเป็นพอๆกับตำข้าวโพด ตำไทยอันนี้อะไร มาแล้วจ้า ฟ้าอร่อยมากเลย
ตำไทยกุ้งสด
พี่เห็นอย่างไรคะ
โอเคนะ
ผ่านไปสองปีแล้ว เอาเที่ยวเที่ยวเที่ยว คนสวยเนี่ยค่ะ
โอ้บรรยากาศนะฮะที่ร้านนะ
น้องบีคิดถึงก็มาหาสิ จะจีบพี่ไม่ใช่หรอ เด็กแต่มันดีเด็กแต่มัน
ขายเยอะมากเลยนะ นี่
อันนี้ยี่สิบเมตร
รับประกันความแซ่บนะครับ ดูจากแม่ค้า
อะไรนะทำยี่สิบยี่สิบนะ
ตอนนี้ตอนเย็นขายอยู่ไหมครับเนี่ย
อังคารถึงศุกร์
อังคารถึงศุกร์นะครับอืม กี่กี่โมงถึงกี่โมงครับ
ห้าโมงครึ่งถึงสองทุ่มห้าโมงครึ่งถึงสองทุ่มครึ่ง
อ๋อ ห้าโมงครึ่งถึงสองทุ่มครึ่งนะครับ เหมือนเดิมนะ
แต่ก็ขายแบบเล่นๆอ่ะมันก็ไม่แบบขำๆ
ครับครับ ครับคนเยอะเหมือนกันนะฮะเห็น
ก็พอได้
<laughs>
แต่เสาร์อาทิตย์เยอะกว่า
ครับสู้เสาร์อาทิตย์ไม่ได้เยอะกว่า นี่ตำอะไรครับ
กุ้งแคงยอ
กุ้งแคงยอนะ
ยี่สิบ
ครึ่งครกเลยนะครกใหญ่นะครับดูแล้ว ต้องกินสองคนนะครับแบบนี้
อร่อยค่ะอันนี้
ครับ ต้องกินใหญ่หน่อย
สวัสดีพี่วัดค่ะ อันนี้คือลูกค้าจะสั่ง
เผ็ดมากนะฮะ
แบบจึงมากอร่อยร้านนี้ขายดีนะ
เผ็ดมากนะ ครับ
ลูกค้ามาที่นี่จะสั่ง แบบเผ็ดๆอย่างเงี้ย
สะใจเลยครับแบบนี้
ใช่อร่อย
ครับ สุดยอดครับ แซ่บอี
อร่อยค่ะ
แซ่บอีหลี
อ่ะไม่รู้ชื่ออะไรไม่รู้ คุณคลาสค่ะคุณคลาส อ่ะ คุณคลาสค่ะคุณคลาส ยี่สิบทุกครกค่ะ ห้าสิบบาทค่ะ ระวังตังหูหลุดนะไม่หลุดค่ะตังหูไม่หลุด สวยค่ะ เป็นไงบ้างเบียร์ คุณแคทอยู่ไหมคะ แป๊บหนึ่งนะเหลืออีกอันหนึ่ง เหลือมีลูกอีกอันหนึ่ง มีลูกสองคนกูว่าต้องห่อแน่นอนเลย อันนี้แซลมอนค่ะ
แซลมอนครับ แซลมอนหมูยอ
มากลางวันก็ยังเป็น ก็ยังเยอะเหมือนเดิมนะร้านนี้เนาะ
ครับครับ คนแน่นเหมือนเดิมนะ การันตีความอร่อยครับ
พี่ปิงไปไหนอ่ะพี่ปิงดูไหมพี่ปิงดูแกมาเอาไหม แยกยอสี่ ยอ ครึ่ง แยกยอแยกเส้นสองค่ะพี่ก้อย
วันเสาร์วันอาทิตย์นี่ขายกี่โมงกี่โมงครับ
สิบโมงสิบโมงถึงหกโมงเย็น
สิบโมง ถึงหกโมงเย็นนะ
จ้าเจอกันนะเจอกัน
ครับ
ก่อนปีใหม่มากินตุนด้วยนะเพราะว่าปีใหม่หยุดยาว เออบอกไปก่อน
หยุดกี่วันครับปีใหม่
น่าจะหลายวันอยู่
หลายหลายวันอยู่นะครับ
ยังไม่มีแผนแต่ว่าแต่ว่าหยุดยาว ปีใหม่เสร็จหยุดวันเด็กต่อ
ครับ
เออใช่ไหม
ยาวเลยนะหยุดยาวเลย
กลับกลับไปเที่ยวที่บ้านแล้วไปไปไปที่ไหนครับ
กลับบ้าน
กลับบ้านนะครับ
โอ๊ยพักผ่อนบ้าง
<laughs>
เงินก็หาอยู่นะเงินก็อยากได้อยู่แต่ว่าก็
วันนี้เรามา
เอาเลยครับ
มาเจอพี่พี่ดาวนะครับ
อ่าครับผมสวัสดีครับผม
อ่าอ่าสวัสดีนะครับผม
ฝากด้วยนะครับตลอดถ่าย
พี่นวลน้อย
ครับ
คลิปนะครับ
เราเหรอ
ครับ ก็
ไม่มาเหรอ
ทำคลิปแนว
อืมแนวสตรีทฟู้ดครับอาหารริมทาง
อ่าสตรีทฟู้ดอาหารริมทางนะฮะ
ครับผมตามตลาดนัดทั่วไป
ครับผมนี่
เดี๋ยวตามให้นั่งก่อน
มี
นั่งโต๊ะนี้ก็ได้นะนั่งรอโต๊ะนี้
พวก แซ่บอาหารแซ่บอาหารอร่อยเนาะ
ครับผมก็
ตามตามตลาดนัดนะครับก็
ครับผมแต่ก็ยังไม่เก่งครับก็ก็ฝากฝากด้วยครับ
อ่าครับผมครับครับ
ครับผม ฝากแล้วครับฝากให้แล้ว
อะไรนะ มันก็ต้องช่วยกันอย่างนั้นแหละคนเรา เนาะใช่ไหม
ครับน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า
ใช่เหมือนเราเป็นแม่ค้าอย่างเงี้ย
ครับ
หนูไม่ขายร้านหนูหนูไม่ซีเรียสแต่ว่าก็ แต่ก็จะบอกว่าเออนิดนึงนะอะไรอย่างเงี้ยตัดลงแบบบางทีก็แบบเนาะเราคือเราเจอมาเยอะอะเนาะเราก็จะแบบ
ครับครับ ใช่ฮะ
คือแบบ
เดี๋ยวฝากไปดูผมด้วยนะ คอมเมนต์ได้นะ
<laughs>
ทำไปเถอะ อย่างน้อยๆอ่ะมันก็ได้
พอแล้วครับ
เอาอีกสักหน่อยพอแล้วเอาชิ้นเดียว
ถ่ายถ่ายไปแล้วก็ไปตัด
ใช่ถ่ายอีกก็ได้
ถ่ายถ่าย
ที่สองนะ
ครับผม
ติด
นานๆจะมาทีนะ
หนูไม่เก่งตัดแต่เห็นเขาแบบ
ครับ
เวลาใครถ่ายแบบอะไรอย่างเงี้ยถ่ายผักหรือว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรอย่างเงี้ย
เปลี่ยนเปลี่ยนเมื่อกี้เดี๋ยวเปลี่ยนก่อน ไปไปไปเรื่อย
แยกแยก ก็ต่อไปข้าวโพดยอแยกหนึ่งแล้วก็ตำปลาร้า ตำปลาร้ายอแยก ตำแยก ก็เหมือนที่เนี่ยพอมันติดลมบนก็คือแบบมันก็ มันก็อยู่ได้ปกติของมันอยู่แล้ว
ครับ
ตลาดไม่มีคนเลยนะเนี่ย ผู้ชายมองเราก็จะเรียกเข้าร้าน แต่บางคนก็จะแบบ
เจ๊ต๊อกแต๊กบอกนะร้านเนี้ยแปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะเป็นผู้ชายใช่ไหม
อ๋อไม่ไม่ไม่มีทุกกลุ่มมีทุกกลุ่ม
ไม่ทุกกลุ่มนะ
อันนั้นเซลเฉย
อันนี้คือหยอกๆนะครับ
เซลเฉยเซลเฉย
ครับผมมีมีทุกกลุ่มครับกินได้ทุกกลุ่มกินได้ทุกวัยนะ
ใช่
ร้านนี้จะอยู่ที่โซนโซนเจ็ดเนาะ
อยู่ด้านนอกอยู่ด้านนอก
ด้านนอกนะ
อยู่ด้านนอกครับ ถ้าใครไม่ทานที่นี่ก็แยกกลับบ้านนะ แยกแยกเครื่องกลับบ้านได้ครับ
ใช่อันนี้เขาจะแยกกลับบ้าน
จะได้ไม่เค็งนะ แต่ว่าสูตร สูตรสูตรที่ร้านนี้จะไม่ใส่ จะไม่ใส่กระเทียมนะครับ
ใช่ ใช่
ไม่ใส่กระเทียมนะสูตรนี้
เราไม่ใส่น้ำมะขามไม่มันจะรสชาติอาหารมันจะไม่
ผมไม่ได้สังเกตนะครับคือสูตรทางร้านนี่คือไม่ใส่กระเทียมนะ
ครับ ใช่ใช่
ใช่มะขามเปียกก็ไม่ใส่ใส่
อืมครับผมไม่ต้องมะขาม
มะขาม
มะนาว
ครับใส่มะนาวอย่างเดียว
ไม่ใส่นะใส่มะนาวอย่างเดียว
ใช่ใส่มะนาวอย่างเดียวมะนาวสด
ครับ
ใช้มะนาวสดอย่างเดียวเลยนะครับ คือเมื่อกี้ไม่ได้สังเกตเลยนะครับว่ามีกระเทียมหรือเปล่านะปกตินี่คือส้มตำต้องมีกระเทียมนะแต่ร้านนี้คือไม่ได้ใส่กระเทียม
ครับ ร้านนี้ไม่ใส่กระเทียม
รสชาตินี่คืออร่อยเด็ดเด็ดแน่นอน
ไม่เซ็งนะร้านนี้เราค่อนข้างจะได้ คำชมอยู่แล้วว่าอร่อยแล้วก็ของแน่น
ครับ เครื่องเยอะ
เครื่องเยอะวัตถุดิบแน่นเครื่องปรุงถึง
มีสั่งกลับบ้านนะครับ
อันนี้อันนี้ก็กลับบ้านแต่กินตำเลย
อันนี้สั่งกลับบ้านนะ สั่งกลับบ้านก็ได้นะไปถึงก็กินเลยนะ
ใช่ มันจะไม่เซ็งค่ะ อันนี้คือ มันจะไม่เซ็งค่ะ อันนี้น้ำตาลออร์แกนิกแล้วจ้ะ
ครับ
แต่ก่อนน้ำตาลทรายขาว
อืม ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็น
ตักเยอะๆลูกค้าชอบบอกว่าผงชูรสค่ะผงชูรสค่ะ
ครับครับ
เลยเปลี่ยนมาใช้ออร์แกนิกเลย
คุณกบค่ะคุณกบรับส้มตำค่ะ
เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนน้ำตาลใหม่นะ
ไม่ใช่
ก่อนน้ำตาลขาว
เนี่ยค่ะก็จะประมาณนี้ลูกค้าก็จะ เยอะประมาณนี้แหละ พี่เล็กโต๊ะหน้าว่า
เพิ่ม เพิ่มมะเขือเทศอีกแล้วนะครับ นี่ครับ <laughs> เครื่องจัดเต็ม ซื้อกลับบ้านเหมือนกันนะครับ ตำไทยนะครับ
ตำไทยนะ
ร้านนี้นะ เต็มปลาร้า
ตำปลาร้าไม่ใส่น้ำปลา อะไรนะพอตกมาวันนี้เราหมดแรงเลย
อย่าลืมมาอุดหนุนกันนะครับตลาดคลองลัดมะยมนะครับ ทาง โซนด้านนอกเนี่ยนะครับ ครับ ที่จอดรถได้ถึงยาวนะครับ มาช้าก็ที่จอดรถอาจจะน้อยหน่อยนะครับ ขอบคุณนะครับที่ชมคลิปเราจนจบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ